สวัสดีชาว BumpUpIT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับวันนี้มือถือที่เราจะเอามารีวิวนะครับเรียกว่าใครที่เน้นในเรื่องของสเปค การใช้งานราคาดีๆเนี่ยฮะมือถือที่ไม่เกิน 10,000 บาทรองรับ 5G วันนี้ห้ามพลาดจริงๆครับเพราะวันนี้เนี่ยผมอยู่กับ POCO M3 Pro 5G ครับถูกส่งมาให้ผมเนี่ยเป็นตัวที่เป็น Ram 6 ROM อยู่ที่ 128 นะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้ราคาต่ำกว่าหมื่นแต่ว่าผมเองยังไม่รู้ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งเขาจะเปิดราคาเนี่ยวันที่ 1 มิถุนายนนะครับซึ่งผมจะใส่ราคาไว้ให้ด้านล่างตรงนี้แล้วกันนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมี 2 ตัวด้วยกันครับตัวนี้เนี่ย ถ้าให้ผมเดาคือผมดูราคาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่น่าจะอยู่ราวสักประมาณ 6,000-7,000 บาทบวกลบประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าได้ประมาณสัก 5 ปลายๆก็จะเยี่ยมยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับ POCO M3 Pro 5G ตัวนี้นะครับถูกส่งมาให้ผมแล้วก็ใช้งานสักพักแล้วผมใส่ซิม 5G ไปเรียบร้อยนะครับในกล่องของเขาเนี่ยจะไม่มีหูฟังมาให้นะครับก็จะมีเฉพาะตัวชาร์จที่เป็นชาร์จเร็ว 18 วัตต์นะครับ Type C แล้วก็พวกเคสใสคู่มืออะไรต่างๆ แบบนี้มีมาให้ครบเรียบร้อยนะครับ POCO M3 Pro 5G ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมาด้วยกัน 3 สีคุณผู้ชมครับสีที่ถูกส่งมาให้ผมเนี่ยเป็นสีดำนะฮะก็ถือว่าโอเคครับแต่ว่าจริงๆอยากเห็นสีเหลืองมากๆเพราะสีเหลืองเนี่ยสวยมากถ้าเขาที่ดูจากแบบมีเดียต่างๆเนี่ยนะครับอีกสีหนึ่งก็คือสีน้ำเงินนะครับมี 3 สีด้วยกันนะครับรองรับ 5G ใส่ซิม 5G ได้เลยนะครับ standby แบบ Dual SIM ด้วยนะครับคือตัวเครื่องตัวนี้พอมาถึงผมเนี่ยผมก็ลองเปิดเครื่องดูใส่ซิมดูนะครับก็รองรับ 5G ขึ้นมาเป็น 5G เรียบร้อยคือตอนนี้เนี่ยมือถือถ้าเกิดเราจะบอกว่าถ้าเกิดว่าปี 2021 หลายๆ คลิปผมก็บอกนะครับว่าอยากให้ได้มือถือเป็น 5G นะครับการที่ได้มือถือ 5G เนี่ยทุกอย่างมันจะเร็วขึ้น แล้วมันก็จะสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตามคอนเซ็ปต์ของเขาอะฮะก็คือ 5G ความเร็วมันก็จะมากกว่า 4G นะครับเวลาที่เรา ดาวน์โหลดอะไรต่างๆ หรือว่าเราอัปโหลดอะไรต่างๆ อัปโหลดวิดีโอส่งให้เพื่อนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเร็วไปทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคนี้อย่างผมเองอยู่ที่ดอนเมืองอยู่ที่แถวแถวปทุมเนี่ยนะครับช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนครับ 5G แถวนี้เนี่ยเรียกว่าใช้ได้เกือบเกือบทุกพื้นที่แล้ว แต่ว่าความเร็วมันจะต่างกันนะ เวลาที่เราทำ speed test เนี่ยแต่ละจุดมันก็อาจจะมีความเร็วที่แตกต่างกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วถ้าเกิดว่าเราใส่ซิม 4G กับซิม 5G เนี่ยจะเห็นว่า 5G เนี่ยเร็วกว่าเยอะๆเลยทีเดียวนะครับ โอเค กลับมาที่ตัว POCO M3 Pro 5G ตัวนี้ครับ ด้านหลังของตัวเครื่องนี่คือจุดที่เรียกว่า โอ้โห ผมเห็นเปิดมาปุ๊บ โอ้โห POCO ตัวใหญ่มาก เขียนว่า POCO แล้วก็ design by POCO อีกนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ การที่เขาเขียน POCO POCO อะไรให้มันเยอะๆเนี่ย เนื่องจากว่าผมว่าตัวนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะให้เรารู้สึกเห็นและคุ้นชื่อ คุ้นตาPOCO อ๋อ POCO คือมือถือที่แบบทำมาสเปคค่อนข้างที่จะคุ้มค่าราคาดีแบบนี้นะครับคือเรียกว่าอยู่ในช่วงของการสร้างแบรนด์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็น POCO เนี่ยใหญ่มากๆจริงๆนะครับแรกๆผมก็เฮ้ยมันใหญ่ขนาดนี้เลยสักพักหนึ่งก็คุ้นตานะครับแล้วเรียกว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าดูฝาหลังก่อนเลยนะดีไซน์กล้องของเขามาเรียงมาสวยมากครับคุณผู้ชมครับถ้าเป็นมือถือราคา 6-7 พันบาทนี่คือการดีไซน์มาอย่างสวยงามนะครับฝาหลังของเขาเนี่ยเป็นแบบ 3D นะครับมีความโค้งจับถนัดกระชับมือ และตัวนี้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมซึ่งในยุคนี้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมเนี่ย ผมว่าเบามากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ให้ชาร์จเร็วมาถึง 18 วัตต์ด้วยกันนะครับตัวนี้เนี่ยหัวใจสำคัญของตัวเครื่องนะครับเขาเรียกว่า CPU ของเขาเนี่ยเป็นจุดเด่นมากๆเลย แล้วก็เป็นตัวที่ผมก็ชมมาหลายๆคลิปแล้วนะครับสำหรับตัว Dimensity 700U ตัวนี้ครับ 700U ตัวนี้เนี่ยความแรงถ้าเราวัดที่ตัว AnTuTu นะผมเองก็ลงนะครับในส่วนของตัว AnTuTu ไปนะครับคะแนนเนี่ยจะประมาณสัก 300,000 กว่า 320,000 ประมาณนี้นะครับซึ่งถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมมีเอาไปลองเล่นเกม PUBG ROV แล้วก็มีคนขอ Genshin Impact มาเดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกัน แต่ว่าผมจะบอกว่าตัว CPU ตัวนี้เนี่ยข้อดีคือความแรง และอันที่ 2 คือเรื่องของการควบคุมความร้อนนะครับแล้วก็หลายคนถ้าเกิดว่าเป็นห่วงเรื่องแบตเตอรี่ไหลนะผมเองลองมาประมาณสักโอ้เล่นเกมมาหนักๆนะค่อนข้างที่จะแบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะไม่ไหลนะในช่วงที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับสักประมาณอาทิตย์แรกตอนนี้ผมลองมาแบตเตอรี่นิ่งๆนะไม่ไหลแต่อย่างใดนะครับในส่วนของ 5,000 มิลลิแอมเนาะคราวนี้เรามาดูดีไซน์ของตัวเครื่องกัน ตัวนี้เนี่ยหน้าจอของเขานะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ถือว่าขนาดกำลังดีนะไม่ใหญ่หรือไม่เล็กจนเกินไปนะครับแล้วก็ดีไซน์มาเป็นแบบ dot display หรือว่ามีกล้องหน้าที่เจาะรูอยู่ที่ด้านหน้านะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราดูกล้องหน้านะผมว่ามันเขาเรียกว่ากล้องมันค่อนข้างที่จะใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับซึ่งภายในกล้องหน้านี้ก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะอันนี้เป็นอันเดียวที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันกล้องหน้ามันใหญ่ไปนิดหนึ่งนะครับอย่างอื่นเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะเรื่องดีไซน์แม้แต่ตัว POCO ด้านหลังที่เขียนว่าเขียนไม่เขียนใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ หน้าจอถือว่าใหญ่ดีนะครับความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับจอเป็น IPS LCD แต่ว่าถือว่าสู้แสงได้ดีทีเดียวนะครับและในเรื่องของสีสันของเขาก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับหน้าจอเนี่ยเป็นกระจก Gorilla Glass 3นะครับแข็งแรงทนทานดีนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้านข้างของตัวเครื่องนะครับก็จะมีสแกนลายนิ้วมือตัวนี้เนี่ยสามารถปลดล็อกได้จากการสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็สแกนใบหน้านะครับปุ่มปรับระดับเสียงเนี่ยอยู่ด้านขวามือนะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีลำโพง 1 ตัวนะครับตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยมีลำโพง 1 ตัวที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีช่องสำหรับเสียบชาร์จ Type C นะครับแล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยอยู่ด้านล่างด้านซ้ายนะครับส่วนด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องสำหรับเสียบซิมนะครับตัวนี้รองรับ2 นาโนซิมนะครับซึ่งสามารถเป็นแบบ Standby เป็น Dual Standby ของ 5G ได้ทั้งคู่เลยนะครับและตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เป็น RAM 6 ROM 128 ใช่ไหมครับ RAM 6 ROM 128 เนี่ยนะครับจะเป็น ตัวหนึ่งแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะมีเปิดอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นแรม4 ROM อยู่ที่ 128 นะครับ ซึ่งราคาก็ยังไม่รู้นะขอให้แบบ5ปลายๆ5ปลายๆแล้วกันนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาตัว Nano SIM ตัวหนึ่งออกเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใส่ micro SD card เพิ่มขึ้นได้นั่นเองครับ ส่วนด้านบนนะครับจะมีช่องสำหรับเสียบหูฟังแบบ 3.5 มิลเอาใจสายเกมหนักๆเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคล้ายๆกับลำโพงนะ ตัวนี้คล้ายลำโพงแต่ไม่ใช่ลำโพงนะครับจะเป็นพอร์ต IR infrared ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลของมือถือตระกูลนี้ของเขานั่นเองครับ ในส่วนของการใช้งานครับ ตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับตัว MIUI นะครับ ซึ่ง MIUI ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะดูนิดนึงว่าเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ MIUI ตัวนี้นะครับก็จะเป็น MIUI เวอร์ชัน12.0.5 นะครับแล้วก็ครอบบน Android เวอร์ชัน11 เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยในส่วนของพื้นที่นะครับ 128 กิกนะผมลงเกมไปประมาณ 3 เกม ลง Facebook Instagram TikTok ต่างๆเนี่ย เพิ่งใช้ไปประมาณสัก 39 กิกเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลือเฟือให้ผมสามารถที่จะถ่ายรูปต่างๆได้นะครับตอนนี้คือเนี่ยผมลงเขาเรียกว่าอัปเดตต่างๆ เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเนี่ย พร้อมใช้งานแล้วนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับไหลลื่นดีนะครับไอคอนต่างๆนะครับก็จะเป็นแบบลักษณะเป็นวงกลมนะครับแล้วก็หน้าจอของเขานะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบ 90 เฮิร์ตซ์ครับพูดนิดนึงแล้วกันว่าตัวนี้เนี่ยเป็น 90 เฮิร์ตซ์ที่สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเอา 60 เฮิร์ตซ์หรือว่าเอา 90 เฮิร์ตซ์นะครับ โดยที่สามารถที่จะปรับนะครับในเรื่องของการ adaptive ได้ คือ บางโปรแกรมมันอาจจะวิ่งไม่ได้ที่ 60 อาจจะวิ่งที่ 50 อาจจะวิ่งที่ 30 ตัวนี้มันจะสามารถปรับได้ เพื่อให้เราสามารถที่จะประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ได้มากขึ้น คือถ้าเกิดว่าเรายิง 90 ตลอดบางทีมันอาจจะทำให้เราเขาเรียกว่า กินพลังงานเราสูงเกินไปนะครับ ในเรื่องของการใช้งานตัวนี้ก็หายห่วงอยู่แล้วนะครับ การใช้งานถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวครับ ในส่วนของกล้องครับ ผมต้องพูดนิดนึงนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ย ถามว่าเขาเน้นเรื่องกล้องไหมเนี่ยผมก็มองว่าเขาก็อาจจะเน้นประมาณหนึ่งนะแต่ว่าอาจจะไม่เน้นเท่าไหร่นัก แต่ก็ใส่ฟังก์ชันที่น่าสนใจมาเยอะเลยทีเดียวครับ ในส่วนของกล้องเนี่ยนะครับตัวนี้กล้องหลังเนี่ยมาด้วยกัน 3 ตัว กล้องหลังตัวหลักเนี่ย 48 ล้านพิกเซล เป็นความละเอียดสูงอยู่แล้วเนาะ ก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น macro แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น depth sensor หรือว่าหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ก็เรียงกันมาสวยงามมากกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้องหลังกล้องหน้าเนี่ยที่ผมชอบและมีความพิเศษนะฮะก็เรื่องของความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนั่นโอเคอยู่แล้วเนาะ ก็จะมีในเรื่องของการถ่ายวิดีโอที่เป็นแบบ macro ครับ คือตัวนี้พิเศษนิดนึงคือการถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยถ่ายได้สูงสุดก็คือ Full HD เนาะ คราวนี้เราสามารถที่จะถ่ายเป็นแบบ macro ได้นะครับ ก็คือถ่ายอะไรเล็ก ๆ ได้ อันนั้นยังไม่พอ อันนั้นเด็ดละอันหนึงใช่ป่ะ มันจะมีอีกอันหนึงก็คือเรื่องของการปรับให้เป็นแบบ film mode ก็คือเหมือนเราดูหนังอะคือข้างบนข้างล่างมันก็จะแบบหายไปก็จะภาพมันก็จะเป็นแบบเหมือนพาโนรามาแบบนี้ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอเป็นแบบ film mode ได้ด้วย แล้วก็ปรับให้เป็นตารางได้ด้วย คือใส่เข้าไป 3 อันเนี่ยถ่ายมาเหมือนแบบดูหนังเลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันในส่วนของการถ่ายวิดีโอ แล้วเราไปดูภาพตัวอย่างจากกล้องของตัว POCO M3 Pro 5G ตัวนี้กันครับ เอาละครับผมขอพูดในเรื่องของเกมกันบ้างครับวันนี้เนี่ยผมลงเกมไป 3 เกมด้วยกันนะครับก็คือ PUBG นะครับ ROV แล้วก็เกมที่คุณขอมาก็คือตัว Genshin นะครับ Impact นั่นเองครับคือสำหรับตัว Dimensity 700U ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วผมชื่นชมนะครับในส่วนของ MediaTek ที่ผลิตออกมาหลังๆเนี่ยผมว่า ในตระกูลที่เป็น 700U เนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีเล่นเกมได้อย่างไหลลื่นนะครับเกมต่างๆนะครับอย่างผมเล่นตัว PUBG นะครับโหเรียกว่า ไหลลื่นมากๆนะครับแล้วก็ควบคุมเรื่องความร้อนได้ดีสุดๆนะครับประกอบกับเรื่องของภาพนะครับและหน้าจอที่ใหญ่ถึง 6.5 นิ้วแล้วครับเรียกว่าโอ้โหผมชอบมากๆในเรื่องของ feel ของการเล่นเกมเกมเนี่ยผมให้ผ่านเลยสำหรับตัว POCO M3 Pro 5G ตัวนี้นะครับอีก 2 เกมเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ มาถึงบทสรุปของตัว POCO M3 Pro 5G ตัวนี้นะครับ จากใจผมเลยนะ นี่เป็นมือถือที่เรียกได้ว่า โอเค อาจจะเป็นแบรนด์น้องใหม่สำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ แต่ถ้าเรื่องของการใช้งานเรื่องประสิทธิภาพของเขาเรื่องของ background ของการสร้าง POCO ขึ้นมานะครับ จริง ๆ แล้วเป็นแบรนด์ที่ผมว่าภายในปีนี้จะต้องดัง แล้วก็หลาย ๆ คนคงจะได้มีโอกาสได้ใช้ POCO แน่นอน เพราะว่าเขามาพร้อมกับความคุ้มค่า ทั้งในเรื่องของราคาและก็สเปคนะครับ รวมถึงการหาซื้อก็ไม่ยากแล้วด้วย สามารถที่จะซื้อออนไลน์ก็ได้ หรือว่าจะซื้อทางผ่านทางหน้าร้านก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีช่วงที่เขาทำโปรโมชั่นมีของถงของแถมต่างๆ ให้มากมายเลยทีเดียวครับ ถือเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่น่าจับตามองมากๆครับ จุดเด่นๆที่ผมมองนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นมือถือที่สำหรับสายเกมเนี่ยต้องชอบแน่นอนนะครับ และคนที่กำลังมองหามือถือ 5G ในราคาไม่ถึง 10,000 บาทนะครับ10,000ก็มีทอนเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์และน่าสนใจมากๆจริงครับ ในส่วนของเรื่องของกล้องนะครับถือว่าทำออกมาใช้ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของวิดีโอก็มีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ในเรื่องของการถ่ายที่เป็นแบบ film look นะครับหรือว่าการถ่าย macro ที่เป็นแบบวิดีโอนะครับอย่างอื่นนะครับก็จริงๆผมติดอยู่อย่างเดียวในเรื่องของหน้าจอที่ผมว่ากล้องหน้าหรือว่าตัว dot display มันใหญ่ไปนิดนึงนะครับเพราะว่าความละเอียดมัน 8 ล้านพิกเซลมันน่าจะใส่มาเล็กๆสักนิดนึงนะฮะก็อย่างอื่นไม่ติดอะไรเลยครับเรื่องความร้อนทำได้ดี เรื่องของการชาร์จอะไรต่างๆ ก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็ ราคาตอนนี้ยังไม่รู้แต่คิดว่าราคาออกมาดีแน่นอนแน่นอนมากๆจริงๆครับ ก็ไงก็ถ้ามีอะไรถามเกี่ยวกับตัว POCO M3 Pro 5G ตัวนี้สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ระหว่างที่ตอนนี้ คุณดูอยู่ผมเองก็ยังทดลองใช้อยู่เรื่อยๆนะครับจะมาตอบให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปแบบนี้ของผมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามผมด้วยแล้วกันนะช่วงนี้คลิป YouTube มันเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้กดกันไว้เนี่ยอาจจะไม่ได้เจอผมอีกเลย <laughs> เพราะว่าหายไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วกันนะครับก็วันนี้ลากันไปก่อนครับสำหรับ POCO M3 Pro 5G ตัวนี้ประทับใจมากๆ แต่ว่าจริงอยากบอกว่าอยากได้สีเหลืองมากๆเลยอยากเห็นสีเหลืองมากสีเหลืองมันดูสวยๆนะฮะวันนี้ลากันไปแล้วครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ Bump Up IT ลากันไปแล้วบ๊ายบาย